วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เขตจตุจักรในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสุดท้าย โอกาสนี้ทรงเป็นประธานกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับนายกสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีคณะผู้บริหารบุคลากรและบัณฑิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่พระราชทานแก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อย่างหาที่สุดมิได้ โดยได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นพระมิ่งขวัญและทรงเป็นหลักชัยให้แก่ชาวเกษตรศาสตร์เสมอมาทั้งการทรงดนตรีและต้นนนทรีที่ทรงปลูกล้วนเป็นที่มาของงานที่ระลึกวันสำคัญต่างๆของมหาวิทยาลัย จากนั้นพระราชทานปริญญามหาบัณฑิตและปริญญาบัณฑิตแก่ภิกษุแก่พระภิกษุที่สำเร็จการศึกษาจำนวนเจ็ดรูปพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนเจ็ดคนพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์กิตติคุณจำนวนเก้าคน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะต่างๆรวม สองพันสามร้อยแปดสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญมั่นคงเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนควรกระทำอยู่เป็นนิจ บัณฑิตในฐานะที่เป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับสูงจึงควรจะได้นำความรู้ความชำนาญในสาขาวิชาของตนมาประยุกต์ใช้ให้ประสานส่งเสริมซึ่งกันและกันเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาบ้านเมืองในด้านต่างๆพร้อมกันนั้นแต่ละคนควรหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมฝึกฝนความชำนาญในการปฏิบัติให้ยิ่งก้าวหน้าขึ้นและเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับทุกคนทุกฝ่ายอยู่เสมอจะได้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นมีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุด หากบัณฑิตทั้งหลายร่วมมือร่วมงานกันด้วยความสมัครสมานสามัคคีตลอดจนร่วมแรงร่วมใจกันกับทุกคนทุกฝ่ายในสังคมโดยเต็มกำลังความสามารถแล้วเชื่อได้ว่าชาติบ้านเมืองของเราจะเจริญก้าวหน้าและดำรงมั่นคงอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นผาสุก